สั่งเลย เนื้อ ลูกกลมๆสวยๆนะฮะ
เอาป้องเลยนะ
ใช่ครับ สวย เดี๋ยวแม่ค้าคัดให้สวยๆเลยนะครับเนี่ย
ไม่เอากรอบนอกนุ่มใน
นี่ แล้วก็เลือกเลยนะครับชอบลูกเล็กลูกใหญ่มีนะครับ กรอบนอกนุ่มใน ลูกเล็กอะครับหยิบไปเลยครับลูกนี้ได้ป่ะเนี่ยลูกน้อยๆนะครับ มันจะแข็งอยู่แข็ง คัดให้มีทุกเนื้อครับ
อันนี้3 414 บาท เองก็ตัดให้หน่อยดิ
เลยครับ ลูกนี้ได้อะไรบ้างครับเนี่ย
ได้อยู่อ่ะ
แข็งบ่ นุ่มไหนบ่
แม่น
จองไว้ให้ผมนะ เดี๋ยวเอาให้เจพาต่อเลยก็ได้ครับ
กรอบนอกนุ่มในแม่นบ่
ว่าฮะ
กรอบนอกนุ่มในแก
เอานุ่มนุ่มหลายๆเติบ ค่อยหวาน
บ่เราถามว่ากรอบนอกนุ่มในบ่
นิ่มๆก็ได้ครับนิ่มก็ได้ ครับผม เอาให้ผมนะครับ
เอาไว้ให้เพิ่นแหน่
แมนครับ มันสิเบิดก่อนว่า แมนครับแมนครับเดี๋ยวเบิดนะ เอาเดี๋ยวอีหลีครับผม มือขวาแล้วว่าให้มั่นใจ นี่ครับผมอีกคิ้วหนึ่งเนี่ย มือเคาะมือเคาะ
กินวันนี้จ้ะ
กินวันนี้ คึกคักครับทุกคน ร้านทุเรียนร้านใหญ่นะครับเนี่ย ร้านธัญญรัตน์ ท่าน พิกัด หน้าบ้านเอื้อ อาทร เทพารักษ์3
อันนี้สุกเลย
เปลือกบางจริง สวยๆเหลืองๆเลยครับขอบคุณครับ
อันนี้2 โล 9จ้ะ2 โล 9
2 โล 9
ไม่อยากคุยกับลูกค้าว่า
เออ
ยังค่ะบางทีเปลือกบางก็ล้าวมาละ พูดบางไม่เปลือก เปลือกกล้วยอ่ะ
<laughs> เลือกเลยนะครับชอบเนื้อแบบไหนครับผม เดี๋ยวพ่อค้าคัดให้ครับผม สวยๆ เนื้อกรอบนอกนุ่มในมี
แบบไหนดีคะ
พอดีทาน
ใช่ไหมแก่ไหม
กลาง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 
ไม่นิ่ม ไม่แข็ง
<laughs> แข็ง
กินโชว์กล้องมาเลยเดี๋ยวมา มาร้านนี้ป้อนข้าวมาแล้ว ร้านข้าวอยู่แล้ว
ครับผมเอาเลยผมกินมาแล้วครับผมขอบคุณหลายๆ ขอบคุณ <laughs> ครับผม
แกงหน่อไม้บางข้าวได้
อ๋อครับผมเส้นแซ่บเส้นแซ่บ
นี่บูนี้สวยจัง
สวย
ใหญ่ไหม สวยมือปืนอยู่ ขึ้นไปล้างสวยปะใครเก็บสวยมือปืนอีกก็ น้องเก็บเพื่อนไปไหนเมื่อคืน โอ้ยนอนไม่ยังไม่ป่วยตายแล้วหล่อนจะทิพย์หรอ แล้วช้อนที่พี่อ้อมเก็บพี่อ้อมเอาไปไหนเอาไปล้าง
เดี๋ยว
ล้างแล้วอยู่ไหน เก่านี้แหละเก็บไปไหนกัน
เรียบร้อย1คิว
พี่กินเนื้อไงคะ
เนื้อกำลังกิน
เนื้อกำลังกิน
เอาไม่เละไม่สุกมาก
ไม่สุกมาก
ลูกใหญ่ไหมคะ
ลูกใหญ่ไหมครับ
เอากลางๆค่ะไม่ต้องใหญ่มาก
ลูกกลางๆลูกกลางๆ
เจาะแล้วว่า
ปลาหมึกจะให้ดูใหม่อีก เอาลูกโลกว่า
ไม่เอานิ่มกว่านี้นิดนึง
นิดนึง
มันแข็งไป
2 โลได้ไหม
ไอ้นั่นอยู่ไหนอะไปเมื่อกี้ ก็อยู่ถุงแกงหน่อไม้อะไร จ้า
ครับผม หยิบเลือกได้เลยครับ
โอ้ยหมดเจาะแล้วทั้งนั้นเลยนะ
ได้ลูกนี้ก็ได้ครับเนี่ยได้ไหม
แต่ที่เนี่ยเจาะ
ลูกนี้ได้ปะ
สู้นะพี่ไม่ได้
ใช่ มีแต่ใช้กระดาษรองนิ้ว
เอานิ่มนะเชฟ
นิ่มนิ่ม
เอากำลังกินนะคะไม่ที่มันแข็ง
เนื้อนี้กำลังกินเลยนะพี่207จ้า
ลดหน่อยดิลดหน่อยได้ไหม
<laughs>
ไม่ได้เลยพี่ ได้กำไรโลละก็อยู่20 บาทนะ
เผือกบ้าง
เนื้ออย่างบาง เนื้ออย่างบางคืออะไร
ชิมก่อนครับ ได้
หรอไฟมั้งพี่อาจจะอยู่ใต้ไฟ
ได้ <laughs> ไฟมัน
ชิมเลยค่ะ
ครับเอาเลยครับผมกินมาแล้วขอบคุณมากครับ <laughs> ครับ ขายดีขายดีครับเฮงๆปังๆ
ไม่มีแต่ทุเรียนนะคะ
ใช่ผลไม้ตามฤดูกาลมีเยอะเลย
ใครต้องการผลไม้อะไรสอบถามได้เลยค่ะ
นี่ครับผม นี่ <laughs> มีผลไม้เยอะ ส้มเงาะ ลองกองมังคุดแตงโม แอปเปิ้ล สาลี่ฝรั่ง นะครับ
522 บาทค่ะ จ๋าได้แล้วค่ะ
เรียบร้อยครับ แก้วของผมปอกเลยครับผม ลูกของผมปอกเลย
ได้ของอ้าย
ครับผม ท่านได้สั่งนะครับ สุก ได้ไหม หนุ่มไหนเรามาครับ
สุดยอดเลยค่ะ
ครับ อ๋อครับ ได้ครับ มา ปอกเลยนะครับเนี่ย ลูกค้าอย่างเยอะนะผมแป๊บเดียวนะครับ ตอนแรกทุเรียนอย่างเยอะวันนี้เริ่มบกไปครึ่งแล้วนะครับเนี่ย ว้าว ฮะ แม่นครับกลับแล้ว
กลับเร็ว
เดี๋ยวรถจะติดครับผม
อายุใส่นี่
อยู่ลาดกระบัง เดี๋ยวมื้อนี้ว่าจะเข้าสนามบินก่อนครับ
ถามอ้อมเลย ถามอ้อมเลยยาย
เยอะจริงครับ เริ่ม เป็นร้านผลไม้ครับผมตามฤดูกาลนะครับ ลูกค้าเยอะจัดนะครับทุกคน ทุเรียนก็ขายดีครับราคาขายแค่180 บาทนะครับทุกคน วันนี้บ่าวนิพลมีโอกาสได้มาอัปเดตนะครับ ร้านธัญญรัตน์ทุเรียนหมอนทองนะครับผม อันนี้เป็นของจันทร์นะครับ ภูใหญ่ๆอ้วนๆอวบๆ เลือกเลยครับเลือกได้เลย เรียบร้อยครับอยู่นี้เอาครับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกด Subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะผม กับร้านทุเรียนหมอนทองนะครับ ธัญญารัตน์พิกัด ถนน อยู่หน้า บ้านเอื้ออาทรเทพารักษ์3นะผมแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ